ธุระหยังก็ไปนั่นก็ได้เพียงแต่ว่าก็ให้เพิ่นเว้าไปอีต่างแลกเปลี่ยนอีต่างได้จันเว้ากันอยู่พุ่นมันได้ยินกันหน่อยนะอยากเว้ากับพี่น้องได้ยินนำกันหลายๆคนถ้าว่าเป็นการฉลองเป็นการความเพียรคือกันล่ะซั่นว่าจัดเข้าในความเพียรคือกันเด้
ฮัลโหล โอ้ย จักสิเว้าหยังเดินทางไกล <laughs> ผู้นั้น อั่น หลวงพ่อเพิ่นไป อั่น หาเฮา อั่น ไปตอนสวดมนต์แล้วพุ่นเด้ ว่าได้เฮามาเพิ่นอยากให้มาเทศน์ซั่นเด้ <laughs> หลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่น ไปยามใด เพิ่นสวดมนต์แล้วจังเห็นหน้าเด้หลวงพ่อทวี <laughs> ก็ว่ามีหยังปรารภให้พ่อแม่พี่น้องดอกว่าเฮามาพากัน อ่า สร้างสมหน้าที่เทศกาลนี่คือหน้าที่สะสมบารมีสะสมคุณงามความดี อ่า สะสมคุณงามความดีของแต่ละท่านแต่ละคน สร้างเหตุสร้างผลของไผของมัน อ่า เฮามาสร้างเหตุของเฮาได้ เฮามีหน้าตาจังซี่มีรูปร่างจังซี่ก็คือเหตุของเฮา แต่ละภพแต่ละชาติสร้างเหตุของตัวเอง อ่า สร้าง เหตุปัจจัย อ่า เฮามีความ อยู่ดีกินดี อ่า มีความลำบากก็เพราะว่าเหตุและปัจจัย ในอดีต อ่า ส่งผลถึงปัจจุบัน ฉะนั้น อ่า พระองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นถึงอยากให้เฮาอยู่กับปัจจุบัน จะปัจจุบันดี อนาคตก็ต้องดี อดีตมันผ่านมาแล้ว เฮาต้องเอาปัจจุบันของเฮา สร้างคุณงามความดีปัจจุบันสร้างบารมีของเฮาสร้างเหตุสร้างปัจจัย เหตุจังใด เฮาสิเกิด เฮาเกิดมาเกิดแก่เจ็บตายพลัดพรากมีความทุกข์กายทุกข์ใจ ทุกคนล่ะสิมีเงินมากนะไม้กายกองขนาดไหน ก็แล้วแต่ ก็มีความทุกข์ของแต่ละท่านแต่ละคนคือเก่า ทุกข์มากทุกข์น้อย บางคนเห็นไหมมีเงินมากมายกายกอง ส่วนใหม่บริหารว่าเป็นเหตุยังว่าเป็น ทำให้ เกิดทุกข์ได้คือกัน ดังนั้นเฮาเป็นชาวพุทธต้องศึกษา ศึกษา ศึกษาในการประพฤติปฏิบัติศึกษาการคล้องตนศึกษาการคล้องชีวิตของเฮา เฮ็ดจังใดเฮาสิมีความสุข ฉะนั้น เฮาจะมีความสุขได้ก็ต้องเกิดสติเกิดปัญญา ถ้าเฮ็ดจังใดมันสิเกิดสติเนี่ยเกิดปัญญาเฮาก็ปฏิบัติภาวนานี่แหละตัวสำคัญ อ่าเป็นบุญทางลัดเพิ่นว่า เคยได้ยินแต่หลวงปู่เพิ่นเว้าให้ฟังดอกเพิ่นว่า จิตรวมเป็นสมาธิแค่สร้างวิ่งหูงูแลบดิน ก็ มีอานิสงส์มากกว่าสร้างกฐินเป็นร้อยร้อยกองเพิ่นว่าสิได้หลวงปู่เฮาว่า จำคำเพิ่นมาเว้าหรอจำความเพิ่นได้เพิ่นว่า อ่าสมาธิรวมเป็นสมาธิครั้งเดียวนี่แค่สร้างวิ่งหูงูแลบลิ้นมันคราวเดียวแต่เด้ มีอานิสงส์มากกว่าสร้างกฐินเป็นร้อยร้อยกอง ถ้ามันรวมมากกว่านั้นมันสิบ่มากมันสิบ่อานิสงส์มากติว่า อ่ามันจะมีอานิสงส์มาขนาดไหน เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยที่ผ่านมาไปเยี่ยมมาไปเยี่ยมหลวง อ่าพ่อเพชรสมัยก่อนนะ อ่า เคยไปธุดงค์น้ำเพลินกับหลวงพ่อเตียงนี่ล่ะไปอยู่น้ำพวก กะเลียงมูเซอร์ อ่ากับหลวงพ่อเตียงไปหลงไปหลงป่า <laughs> กับหลวงพ่อเตียงไปหลงป่าอยู่ บ่ได้กินข้าว หลวงพ่อนี่เพิ่น เพิ่นแจ้งว่าเอ้ยย่างไปทางลัดไปทางนี้ล่ะว่าซั่นว่า เออ ก็พากันเทน้ำออกเมิดจากกระติกน้ำมันใกล้สิฮอดแล้วสิไปทางลัดเพิ่นว่า พากันเข้าไปไป หลงป่าลัดไปนี่ล่ะไปหลงป่าวน อยู่กลางห้วยคาอยู่ห้วยคาแข่ง กับหลวงตาเตียงไปด้วยกัน หลงวนอยู่ในหันล่ะไปเหตุจังใดหาทางออกมีแต่ห้อยสร้าง เขานอนห้อยสร้างห้อยมันดึงไปนอนกิน ไปได้ น้ำ น้ำบวกที่มันนอนนั่นน่ะ น้ำเหม็นๆน่ะน้ำใบไม้ที่เขานั่นน่ะฝนตกลงมาไปกองมาจิบพอมันข้อชุ่ม อืม หามาเนี่ย ในท้องก็บ่มีมีแต่ลมบ่มีแนวกินพออดข้าวมาสองสามมื้อแล้ว อืม เฮ็ดจังไดน้อโตเป็นนั่นเป็นน้ำหนาหมู่เด้อย่างน้ำหนาหมู่ ตั้งจิตอธิษฐานพุ่นแล้ว เบิ่งยอดเขาสูงๆมึงเด้อว่าซั่น กูสิย่างขึ้นยอดเขาสูงๆพุ่นละว่าซั่น กูจังสิได้มองลงมาเห็นมันไปทางใดจังใดก็จะได้ เออมืดใกล้ค่ำมาแล้วแหละตาเว้นตรงนี้ใกล้ค่ำมาแล้วตายแล้วกูสิเฮ็ดจังได บัดสิออกมาออกมาออกหม่องเก่าย่างไปแต่ข้างหน้าพุ่น เออ บัดสิโล่งปึ๊ดมาเข้าไปหม่องเก่าโอ้ยบ่ตายแล้วกูว่าในใจ เออก็เลยไปเยี่ยมเพิ่นเพิ่นก็ไปเบิ่งวัดว่าของเพิ่น อืมไปเบิ่งวัดว่าของเพิ่น หลวงพ่อเพิ่นเว้าประวัติของผมเพิ่นให้ฟัง เพิ่นมาอยู่นี่ เพิ่นนั่งสมาธิ มีคนมาบอกให้ไปขุดเอาพระเก่าๆเพิ่นเอาพระเก่าๆมาให้เบิ่ง อ่าเพิ่นพระเก่าๆมาให้เบิ่ง เพิ่นก็ต่อสู้กับชีวิตของเพิ่นเพิ่นชอบอยู่ผู้เดียวในป่าในเขาชอบเที่ยวในป่าในเขา อ่า ก็มีโยมผู้หนึ่งอยากได้ที่เขาไปฆ่าเรา เขาเอามีดไปฟันเรา จนเราสลบไปแต่หางมีดบ่เข้า มีดบ่บ่บ่ระคายผิวเราเลยจนเราสลบ เขาไปแจ้งว่าเราอ่ะ ไปปั๊ม ไปปั๊มเราไปปั๊มเขาเขาได้ขาที่จริงเขาอยากขาเอาพื้นที่เอาที่ดิน อ่า เราฝืดขึ้นมาเห็นเจ้าหน้าที่เขามาเขามาเบิ่ง เอาไปมาไม่ยิ่งผู้นั้นก็เกิดวิวัฒน์ตายไป เราก็ยังคงอยู่ธรรมทายขนาดได้ไปเยี่ยมกัน แล้วว่าจะ ยกวัดให้หลวงพ่อไปเบิ่งดูแลโอ้เบิ่งก็ดี ทีมันก็งามงาม อืมปลูกบักปลูกบักอัน ทุเรียนก็ได้เด้แล้วปลูกไอ้ลำไยไว้หลาย อ่าไปเบิ่งเอออยากถ้าเฮาเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานให้หมู่คณะเฮา เวลาอยากไปภาวนาในห้วยขาแข้ง เขาไปหน้าในธงใหญ่ได้เลศสวนก็เหมาะแก่การ ที่จะเก็บไว้ให้หมู่ให้พวก ไอ้อดจิต เจริญพุทธเจริญสติเจริญปัญญา ต้องอาศัยเด้ คู่มือนี่เฮาสิไปธุดงค์สมัยของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาถ้าลงธุดงค์มันก็ยากบ้านเมืองเจริญไปหมดจะเข้าไปในที่ อนุรักษ์เขาก็บ่ให้เข้าไป เพราะไปรบกวนสัตว์ สมัยก่อนเนี่ยไปกับหลวงพ่อ หลวงพ่อเตียงนี่ หลวงพ่อเตียงเฮานี่ล่ะควายปลางัวปลาก็ยังหลายดิพวกกระทิง อ่าย่างไปไปจะเอะกับ สร้างกำลังกินดินโป่งอยู่เออจะเอะกับสร้างเวลาสร้างเขาเห็นปุ๊บเขาสิห้องหากันแซวแซว เออห้องหากันแซวแซวเป็นที่อัศจรรย์เลย เอออยากจะ เออ พิจารณาว่าเอ๊ะถ้าเฮาเอาไว้นี่ให้มวยพวกนะมาพักมึงนี่แหละเขาไปภาวนาสิบห้ามื้อเจ็ดมื้อแล้วแต่ กำลังแต่ละท่านแต่ละคนคือสิดี ต้องใส่สถานที่ต้องใส่มีภูมิแข็งๆเหมือนหลวงปู่เพิ่นเฮานั่นล่ะ เพิ่นว่าบางไดผี ทุดุผีให้นะไปดีได้พิสูจน์เฮาเพิ่นว่า ถ้าหากว่าเฮาบ่มีของพิสูจน์ เฮาก็บ่รู้จักเฮาเก่ง เฮาดีส่ำใด ก็คือนักมวยนี่แหละเพิ่นว่า จำคำคนบอก คันว่ามีผู้ซ้อมว่ามีผู้ต่อสู้เฮาสิรู้ว่าเจ้าของเก่งไหม บางครั้งบางคราว มันก็ต้องมีทั้งโดนเขานอกมั่งเฮานอกเขามั่งเตะก้านข้อเขามั่งเขาเตะก้านข้อเขามั่งคือยังนักมวย นักปฏิบัตินักต่อสู้ต้องเอาสันเด้ คันบ่อันสันเฮา โอ้ย อยู่ใต้ อำนาจแห่งกิเลสราคะโทสะโมหะครอบงำมารู้จิภพจิชาติแล้ว เราต้องอาศัยอย่างสันที่ฉันสิมาอาศัยว่าสิเอาไปอยู่น้ำครูบาอาจารย์บางครั้งบางคราวกิเลสมันครอบงำจิตใจ พอครอบงำจิตใจปุ๊บความขี้เกียจขี้คร้านความมักง่ายก็เข้ามานั่งสมาธิน้อยก็ออกนั่งสมาธิน้อยก็ออกหันเข้าไปนั่งสมาธิ มีภูมิอย่างสั่นเนี่ย ทำให้จิตร่วมเป็นสมาธิง่าย เพราะความกลัวความย้าน ยิ่งมียิ่งได้รู้ยิ่งได้เห็น ยิ่งได้สัมผัสทางจิตใจเมื่อเฮาได้สัมผัสทางด้านจิตใจของเฮาบ่อยๆชำนาญชำนิชำนาญน่ะมันจะคุ้นเคยได้บ่คุ้นเคยจากความกลัวก็เป็นเรื่องของธรรมดา จากความกลัวก็เรื่องธรรมดา บางครั้งบางคราวเขามาดึงขาเฮา จิตของเฮาอยู่กับพุทธะ กำหนดพุทโธเบิ่ง กำหนดพุทโธ พุทโธเบิ่งเขาเขามาปุ๊บเขาก็ กระเด้งออกไปเมื่อมันกระเด้งออกไปปุ๊บรู้อย่างสั่นปั๊บ จิตของเฮายิ่งเข้มแข็งนี่เกิดบ่ความกลัวเกิดที่เพราะเป็นเรื่องธรรมดา เออเรื่องธรรมดา คือครั้งหนึ่งไปภาวนาอยู่ วัดป่าลั่นสกรเนี่ยยังว่าจะเป็นวัดล่างเนาะวัดป่าลั่นอยู่แถวเชียงราย เป็นนั่งสมาธิพอจิตสงบลง คล้ายๆแม่ในอดีตชาตินี้นะเป็นเทวดาใส่สวยสุดงาม สุดงาม บอกว่าลูกมาหาแม่แล้วบ่ เอ๊ะแม่เฮาจังไดจังผู้งามแต่คิดในจิตเด้ แม่เฮาอยู่ปุ่นตัวอยู่เมืองร้อยเอ็ดจังไดสิมาอยู่พี่วะแม่เฮาคือเฒ่าแล้วอยู่นี่คือผู้งามแท้ เล่าก็มากอดเนาะกอดแล้วลูบหัว มาหาแม่แล้วบ่ลูกมาหาแม่แล้วบ่ ตอนนั้นอ้าแม่กำลังพิจารณาเรื่องแม่ตัวเองอยู่ว่าแม่เฮาอยู่เมืองร้อยเอ็ดแม่เฮาแต่ปุ๊บ จิตก็คายออกมา พอคายออกมาอีก เจ้าทีได้บ้านเจ้าทีเขาย่านเฮาไปเอาของเขาได้บ้าน หายผู้ผู้เด้อ ก็เลย ตอบเขาไปทางจิตนั่นล่ะ เพราะว่าอาตมามาภาวนา อาตมาบ่ได้มาเอาสิ่งของเด้อ กำหนดอยู่สักพักหนึ่งเขาก็เสียงเขาก็หายไปเนี่ย มันสันมีมีสิมีกำลังใจเด้ อ่าเฮาจะมีกำลังใจดีเด้ ในการสัมผัสในการเรียนรู้จังซี่ก็นั่นของปู่ของเฮาก็ถึงเป็นแบบอย่างของลูกของหลาน เป็นแบบอย่างของลูกของหลานในการประพฤติปฏิบัติทางด้านจิตใจจิตสำเรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญพวกเฮาก็คือกันล่ะจิตเป็นเรื่องสำคัญ อยากให้ประพฤติปฏิบัติ เพราะว่าถ้าเฮาพักฝึกหัดจิตของเฮาไว้เทระนิดเทระน้อย จนชำนิชำนาญน่ะเวลามันสิได้ใส่ก็คือย่ามเจ็บไข้ไหลป่วย ย่ามสิจิตออกจากร่าง จิตออกจากร่างเวทนามันเกิดขึ้น ถ้าเฮาฝึกไว้ ชำนิชำนาญแล้วก็เวทนาก็สักแต่เวทนา เวทนาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เขาไม่ใช่เรา เวทนาก็สักแต่เวทนา จิตของเฮาก็ผ่องใส เวทนาก็หายไป จิตผ่องใสเพิ่นว่า ใจใสเป็นบุญใจขุ่นเป็นบาป จิตผ่องใส อยู่อยู่กับสมาธิของตัวเอง เวทนาก็บ่เกิดถึงเฮาเลือกเกิดได้เด้ เฮาเป็นมนุษย์นี่มีสามารถเลือกเกิดได้ถ้าเฮาฝึกหัดจิตดีๆนี่ คำว่ามนุษย์เป็นผู้ประเสริฐเป็นสัตว์ประเสริฐทุกคนมีดีอยู่ที่ตัวตน มีทุกหมดอยู่ทุกคนบ่ว่าหญิงว่าชายอยู่ที่ว่า เฮาจะฝึกเฮาบ่ เฮาจะตั้งใจมั่นในการฝึกปฏิบัติเฮาบ่ให้มันเกิดมันมีบ่ เฮ็ดจังได๋สิได้เกิดว่า เวทนาก็สักแต่เวทนา สังขารก็จักว่าสังขารวิญญาณก็สักแต่ว่าวิญญาณเราจะทำยังไง นี่ หา ขนขวายเด้ ขนขวาย ต้องมีความอุตสาหะวิริยะมีความเพียรในการขนขวาย หาอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายใน อย่างพวกเขาเนี่ยขนขวายบางคนก็มาจากกรุงเทพบางคนก็มาจาก หลายที่ต่างๆขนขวายเพื่อต้องการที่จะได้อริยทรัพย์ คือทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายนอก กินแล้วก็อุจจาระปัสสาวะออกไป ทรัพย์ภายในเท่านั้นที่ติดตามตัวเราไปตลอดทุกภพทุกชาติ ทำดีก็ตามความดีก็ตามไปทำชั่วความชั่วก็ตามไปสนองเรา เหมือนเงาตามตัวคนว่าสนองเงาเหมือนเงาตามตัว จึงงั้นนัก เราเป็นชาวพุทธสิ่งสำคัญจริงๆคือการปฏิบัติจิตภาวนาก่อนหลับก่อนนอน หมามันนอนเพิ่นว่ามันยังวนเป็นรอบบางทีก็ควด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  เราเป็นชาวพุทธเป็นมนุษย์ก่อนหลับก่อนนอนให้รู้จักกับบ่าย ไหว้ครั้งที่หนึ่งพระพุทธครั้งที่สองพระธรรมครั้งที่สองเชียงครั้งที่สามพระสงฆ์ ครั้งที่สี่บิดามารดาครั้งที่ห้าครูบาอาจารย์เห็นไหม เห็นว่า ผู้ใดทำอย่างนี้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เทวดาคุ้มครองรักษามีแต่เจริญภายเดียวนั่นไหม มีแต่เจริญไปทางไหนมีแต่เจริญ มีแต่คุณงามความดีมีแต่คนหัก มีแต่คนเมตตามีแต่คนสงสาร เห็นหน้า ก็คือเป็นลูกเป็นหลานคือเป็นญาติพี่น้อง อ่าคือญาติพี่น้องบ่มี ศัตรูถึงมีศัตรูก็ใจ เห็นหน้าเขาก็ใจอ่อนเพราะมีเมตตา เพราะเรามี ธรรมรักษา ผู้ใดปฏิบัติธรรมธรรมย่อมคุ้มครองไม่ให้ตกไปทางโลกที่ชั่วเพิ่นยังว่านั่นเด้ งั้นเฮาทำความดีคือกันในการปฏิบัติจิตภาวนาเนี่ย เสน่ห์ไม่ต้องไปเอาที่ไหนหรอกหน้าตาก็ไม่ต้องไปเอาไปเอาที่ไหนเสน่ห์อยู่ที่ใจเรา <coughs> ใจดีคิดดีทำดี นั่นแหละคือเสน่ห์ ใจดีคิดดีทำดีนั่นแหละคือเสน่ห์ยิ่งหน้าตาผ่องใส ใจผ่องใสทั้งนอกผ่องใสข้างในผ่องใส นั่นแหละใจใสเป็นบุญใจขุ่นเป็นบาปถึงอยากให้พวกเราทั้งหลายใส่ใจในการประพฤติปฏิบัติจิตภาวนา อยู่บ้าน ก็ภาวนาได้ มาวัดก็ภาวนาได้ขึ้น นั่งรถก็ภาวนาได้พุทโธพุทโธ ให้พุทธะอยู่ที่ใจของเราพุทโธเป็นผู้รู้พุทโธเป็นผู้ตื่นพุทโธเป็นผู้เบิกบาน เราเห็นพุทโธแล้วไป อยากเห็นพุทโธ ต้องฝึกให้ได้ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคืออะไร ใจเรานั่นแหละ ถ้าใจเฮารู้เขาเห็นใจเป็นสมาธิสว่างไสว กายเบาจิตเบามีตัวรู้เด่นอยู่ที่ใจเรา เราจะเกิดตัวรู้ขึ้นมาเราจะเกิดตัวผู้ตื่นขึ้นมา ความขี้เกียจความขี้ค้านความมักง่ายต่างๆหายไปเป็นปลิดทิ้ง ความง่วงเหาหาวนอนก็หายไปมีแต่อยากจะปฏิบัติธรรมดีมีแต่อิ่มปิติสุขเกิดขึ้นภายในจิตใจเนี่ยอิ่ม มัดมือวัดเว้นหมดเลย อยากให้เฮ็ดเอาทำเอา บางครั้งบางคราวถ้ามึงยังคือเฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นเนาะเป็นนอนผีประสาทเพิ่นนู่น อยู่ผู้เดียว มึงให้ผีหักคอนะมึงสอนยากแต่เว้ย มันสอนยากผีหักคอนะมึงให้ผี บางครั้งต้องใช้อย่างนั้นเด้ อย่างนั้นถึงว่า เออเราไปเห็นวัดนี้แล้วถ้าเรามาปฏิบัติเราทำมาให้ลูกให้หลานให้หมู่คณะเรามาปฏิบัติคือคงจะดีนะ หาเราหาเสบียงไปให้ ท่านอยากไปภาวนาไม่ต้องไปบิณฑบาตก็ได้ตั้งใจปฏิบัติภาวนาตั้ง อย่างนั้นเลยตั้งสัจจะเลย บนหลังเขามีถ้ำเยอะแยะ นี่เจ้าภูมิเจ้าที่เยอะแยะ ตั้งจิต อธิษฐานเลยสัจจะลงไปเลยอยากกินข้าว ก็ลงมาข้างล่างให้โยมเขาหาถวาย อำนวยความสะดวกแต่การประพฤติปฏิบัติธรรม อยาก อากาศก็เย็นสบาย ยุงก็ไม่มี อยากหาสถานที่ เหมาะแก่การมาเป็นภาวนาก็ต้อง มันไม่เหมือนสมัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาได้ ต้องอาศัยอย่างนี้เอาแต่เดินธุดงค์ทุกวันนี้มันเจริญไปหมด เราต้องหาสถานที่ อยากชวนพี่น้องทุกคนนะลูกหลาน เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะพาไปเบิง <laughs> อันนี้ก็ให้ธรรมะ ย่อๆพอเป็นสติเตือนใจประพฤติปฏิบัติเอาแล้วก็จะเกิดความงอกงามไพบูลย์ในพระศาสนาทุกท่านทุกคนเทอญ